สวัสดีครับ ผมนิธิศนะครับ คืออย่างนี้ชื่อที่ที่จะส่งมาทางอีเมลมาให้ผมเนี่ย จะพิมพ์เข้ามาใน Excel ก็ได้นะครับ เป็นชื่อ ชื่อสกุลแล้วก็ชื่อเล่นนะครับ วันเดือนปีเกิดก็ก็จะดีมากๆนะครับ แล้วก็ชื่อที่เป็นรหัส เป็นชื่อของเด็กน้อยนะครับ แล้วก็ อีเมล address แล้วก็เบอร์มือถือนะครับเพราะติดอะไรผมจะได้ยกหูหาเลยนะครับ พอได้ ชื่อเหล่านี้มานะครับ ผมก็จะไป ตัดต่อนะครับ ลงเข้าไปในตัวเอกสารต้นฉบับนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะ ส่งกลับทุกคนนะครับ ส่งกลับทุกคนนะครับ ให้ proof นะครับ นะครับ พอ proof เสร็จแล้วก็ก็ confirm กันตามเอกสารนะครับ ถือว่า จบขั้นตอนข้อที่หนึ่งข้อที่สอง คือพอผมได้ชื่อที่อยู่มาแล้วเนี่ย ผมก็ปรับ แต่งตัดต่อนะครับ wording ให้เป็น เอกสิทธิ์เฉพาะตัวของแต่ละท่านไป แล้วก็แปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งคืนแต่ละท่านนะครับ ไม่ได้ส่งเหมารวมนะครับ แยกตามอีเมล address ของแต่ละท่านนะ ทีนี้ข้อที่สามหลังจากที่ ทุกท่านได้รับเอกสารซึ่งเป็นเอกสารส่วนตัวแล้วเนี่ยที่เป็นที่อยู่ในรูปของ พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ ก็ข้อที่สามก็คือ ท่านใดท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะทำต่อโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือ เอกสารที่ผมส่งไปน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่แผ่นถึงห้าแผ่นนะครับห้า ห้าหน้านะครับห้าหน้า เอ สี่ แล้วให้ท่าน พูด เป็นพูดอัดเสียงลงเป็นเป็น เอ็ม พี สาม นะครับเป็น .เอ็ม พี สาม นะครับ พูดเป็นไฟล์เป็นไฟล์เสียงออกมามีทั้งหมดอยู่ สี่ไฟล์หรือห้าไฟล์ตามตามหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับเสร็จแล้วก็ส่งมาทางเมลนะครับ ทดสอบก่อนว่าส่งเมลผ่านหรือไม่ผ่านว่าไฟล์ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วไฟล์เสียง .เอ็ม พี สาม ที่ผมได้มาทั้งหมดอยู่สี่ไฟล์หรือห้าไฟล์แล้วแต่จำนวนหน้าที่ผมจะส่งเนี่ย ได้มาแล้วนะครับผมก็จะใช้เทคนิคของ Sound Meditation นะครับเป็นเสียงบำบัดนะครับ ในรูปของคลื่นความถี่นะครับ ที่ Alpha Hertz นะครับ Mix เข้าไปกับ บทพูดของที่มี wording ที่เป็นเป็นบวกนะครับ ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ภาษานะครับ เข้าไปในในใน Sound Meditation พร้อมกับเสียงที่ท่านอัดส่งมาให้นะครับ แล้วเมื่อประกอบเป็นเสียงผสม Sound Meditation แล้วผมก็จะส่งคืนนะครับส่งคืนตามที่แต่ละท่านส่งมานะครับตามอีเมล address ฉบับ หลังจากที่ผมส่งคืน ข้อที่สี่นะครับข้อที่สามคือทุกท่านส่งไฟล์เสียงมาข้อที่สี่ผมก็ ทำการเอารูปแบบของคลื่นความถี่ที่ ที่ระดับอัลฟานะครับคลื่นนี้จะเป็นคลื่นพิเศษนะครับที่ สามารถที่จะปรับโครงสร้างของ DNA นะครับในในระดับเซลล์โมเลกุลในร่างกายท่านนะครับซึ่งมันจะปรับโครงสร้างให้เป็นบวกนะครับ ให้มันยึดโยงกับ จำนวนขาของแอ็กซอนในในระดับเซลล์โมเลกุลหรือว่าในในระดับ DNA นะครับผสมกับเสียงของท่านเองนะครับขอย้ำนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นของสำคัญนะครับมันจะเกี่ยวข้องส่งผลต่อชีวิตท่านเพราะฉะนั้นท่านจะต้องใช้เสียง ของท่านนะครับเป็นคลื่นของท่านเองเพื่อที่จะสื่อสารกับ จิตใต้สำนึกหรือเด็กน้อยนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือเมื่อผมส่งให้แล้วก็ทุกท่านก็เก็บไว้ใช้นะครับเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับสามารถที่จะใส่ หูฟังใส่ อะไรก็ได้นะครับที่เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะครับเอาไปฟังตอนเช้าตอนสวดมนต์ตอนไปนั่งสมาธิตอนเดินทางตอนอยู่บนเครื่องบิน อะไรได้หมดนะครับฟังได้ตลอดตลอดชีพเลยนะ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์แบบแล้ว นิยามของผมหมายถึงว่าถ้ากรณีที่ ท่านเข้าใจทักษะแบบนี้แล้วเกิดอยากจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่น ผมบอกแล้วว่าเออมีค่าใช้จ่ายนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ โดยส่วนตัวผมเองทุกวันนี้ผมเองก็ ก็ยังใช้ปฏิบัติอยู่มาสองปีปีที่ปีที่สามนะครับ มี มีที่ผมทำให้ประมาณร้อยกว่าท่านนะครับ ร้อยกว่าท่านก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ผลตอบรับมาค่อนข้างที่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มากหรือน้อยอยู่ที่ เราเข้าใจนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่งมงายอะไรเป็นเรื่องที่ จับต้องได้สัมผัสได้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตถ่ายรูป ห้องทำงานผมไปให้ดูว่าเออผมมีหนังสือในแนวเนี้ย ที่ยังไม่ได้ เก็บอยู่ในกล่องอีกประมาณเท่าตัวนะครับประมาณห้าร้อยกว่าเล่มที่ผม ค้นคว้าอยู่นะครับก็ถือว่าเท่านี้ก็พอแล้วครับในในชีวิตเรานะครับ